เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายที่กำลังรับชมทางช่องทนายออกวิ่ง มีคำโบราณกล่าวไว้ว่า ออกกำลังกายต้องเคลื่อนไหว ออกกำลังใจต้องหยุดนิ่ง การออกกำลังกายนั้น เราต้องเคลื่อนไหวอวัยวะในร่างกายของเรา เพื่อให้เกิดความแข็งแรงกระฉับกระเฉง แต่การออกกำลังใจก็คือการที่เราหยุดนิ่ง โดยการทำสมาธิ การสวดมนต์ ทำให้จิตใจของเราจดจ่อหรือหยุดนิ่งอยู่กับที่ ถือว่าเป็นการออกกำลังใจนะ แต่การออกกำลังใจก็มีหลายวิธี ซึ่งวันนี้อยากขอนำเสนอ 2 วิธีก็คือ 1. วิธีปฏิบัติในรูปแบบที่เรียกว่า formal practice ก็คือถึงเวลาเราก็กำหนดเวลาว่าเอาตี 5นะ เราจะนั่งสมาธิ เราจะสวดมนต์ ถือว่าเป็นการปฏิบัติในรูปแบบ แต่การปฏิบัติอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัตินอกรูปแบบ ที่เรียกว่า informal practice สรุปลงในคำว่าสติ ก็คือขอให้เรามีสติอยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นการที่เราได้ทำสมาธิได้เจริญสติ ตรงตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งว่าด้วยหลักการปฏิบัติ การทำสมาธิการเจริญสติ ในหมวดที่เรียกว่าสัมปชัญญะปัปพะ ก็คือในขณะที่ร่างกายของเราเคลื่อนไหว ขอให้เรามีสติรู้ตัว ว่าเรากำลังวิ่ง ว่าเรากำลังจ็อกกิ้ง อย่างนี้เป็นต้น ถือว่าเป็นการเจริญสติ เจริญสมาธิในขณะที่ร่างกายเคลื่อนไหว ฉะนั้นก็อยากจะให้กำลังใจท่านที่ออกกำลังกายด้วยการวิ่ง ถือว่าเป็นการออกกำลังกายและออกกำลังใจไปในตัว ขอเพียงแค่เราเพิ่มความรู้สึกตัวเข้าไป ก็ถือว่าเป็นการเจริญสติพร้อมกับการออกกำลังกาย ท่านสาธุชนทั้งหลาย